สวัสดีครับวันนี้ครูนุกมากับ Aksorn on learn วันนี้นะครับเราอยู่กับเรื่องเศษส่วนนะครับคาบนี้เป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาเศษส่วนนะครับเราจะมาประยุกต์โจทย์ปัญหาเศษส่วนไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเพราะฉะนั้นทบทวนนะครับการแก้โจทย์ปัญหานะครับว่าเราต้องมีกี่ขั้นตอนเอ่ยมีทั้งหมด4ขั้นตอนถูกไหมนะครับขั้นตอนที่1วิเคราะห์โจทย์ปัญหาหลังจากเราอ่านโจทย์ปัญหาหรือได้รับโจทย์ปัญหามา เราวิเคราะห์ก่อนว่าโจทย์ปัญหาในโจทย์ให้อะไรเรามาบ้างนะครับแล้วโจทย์ถามหาอะไรนะครับจากนั้นก็วางแผนแก้โจทย์ปัญหานะครับขั้นตอนต่อมานะครับวางแผนแก้โจทย์ปัญหานะครับแล้วเราก็ทำการแก้ปัญหาตามแผนที่เราวางไว้นะครับหลังจากนั้นเมื่อแก้ปัญหาเสร็จได้คำตอบเรียบร้อยเราตรวจสอบด้วยว่าคำตอบเนี่ยสมเหตุสมผลไหมนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับหลังจากเราฝึกทำเกี่ยวกับโจทย์ปัญหามาหลายคาบแล้วนะครับเรามาทำโจทย์ปัญหาแบบที่ไม่ต้องเขียนในแต่ละขั้นตอนว่าเราทำยังไงนะครับ ปกติเวลาเราเจอโจทย์ปัญหานะครับ แบบฝึกหัดมักจะบอกว่าให้เขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำนะครับในการแก้ปัญหาเราไม่ต้องบอกว่าขั้นตอนที่1เราทำอะไรไม่ต้องเขียนแล้วนะครับนักเรียนเขียนแค่ว่าระหว่างที่ทำนักเรียนทำอะไรแสดงวิธีการแก้ปัญหาเพียงอย่างเดียวนะครับข้อนี้ครับ ข้อ1ครับแม่ครัวผสมแป้งเศษ3/5กิโลกรัม กับน้ำตาลทรายขาวเศษ1/5กิโลกรัมแม่ครัวนะครับมีส่วนผสมของแป้งและน้ำตาลทรายขาวทั้งหมดกี่กิโลกรัมนะครับนักเรียนแสดงแค่ขั้นตอนการแก้ปัญหาแต่เราต้องคิด4ขั้นตอนเหมือนเดิมนะ ขั้นตอนแรกครับโจทย์ให้อะไรเรามาบ้างวิเคราะห์โจทย์ปัญหาครับขั้นตอนแรกแม่ครัวผสมแป้งเศษ3/5กิโลกรัมกับน้ำตาลทรายขาว โจทย์ให้ ปริมาณแป้งกับปริมาณน้ำตาลทรายขาวมานะครับโจทย์ถามว่าทั้งหมดมันเป็นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราต้องเอามารวมกันถูกไหมครับเราวิเคราะห์เสร็จปุ๊บนะครับวางแผนว่าเราต้องเอามาบวกกันเราก็แสดงวิธีการแก้ปัญหาเลยนะครับประโยคสัญลักษณ์ครับเขียนเลยครับเศษ3/5บวกเศษ1/5เท่ากับสี่เหลี่ยม เรารู้แล้วว่าเราต้องเอาสิ่งที่โจทย์ให้มามาบวกกันนะครับเราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ไว้นะครับจากนั้นแสดงวิธีทำต่อครับวิธีทำครับเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาครับแม่ครัว นะครับ ผสมแป้ง ผสมแป้งนะครับเศษ3/5กิโลกรัม เศษ3/5กิโลกรัม นะครับ แล้วก็ผสมกับน้ำตาลทรายขาวครับมีการผสมน้ำตาลทรายขาวลงไปด้วย น้ำตาลนะครับทรายขาว อีก1ส่วน5กิโลกรัมเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนนะครับเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อน จากนั้นครับเขียนต่อว่า ดังนั้น นะครับสิ่งที่โจทย์ถามครับเราก็แสดงวิธีการแก้ปัญหาโดยการเขียนว่าดังนั้นแล้วก็แก้ปัญหาออกมาครับ ส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ส่วนผสม ทั้งหมด นะครับ เขียนเลยนะครับทำการแก้ปัญหานะครับเหมือนกับที่เขียนไว้ในประโยคสัญลักษณ์เศษ3ส่วน5ครับเศษ3ส่วน5บวกกับเศษ1ส่วน5บวกกับเศษ1ส่วน5นะครับเท่ากับทำการบวกเลยครับเศษส่วนบวกกันนะครับจำได้เนาะไม่ว่าจะบวกหรือจะลบนะครับไม่ว่าจะบวกหรือจะลบตัวส่วนต้องเท่ากันถึงจะบวกหรือลบกันได้ข้อนี้บวกกันนะครับตัวส่วนเท่ากันแล้วส่วนเป็นส่วน5เหมือนกันเอาเศษมาบวกกัน3บวก1เป็น4ได้เศษ4ส่วน5กิโลกรัม จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายครับวิเคราะห์ได้คำตอบแล้วนะเหลือแค่เขียนตอบเราก็วิเคราะห์ก่อนนะครับ คำตอบที่เราได้มาครับ เกิดจากการบวก ผลลัพธ์ที่ได้นะครับต้องมากกว่าตัวตั้งและตัวบวกถูกไหมเศษ4ส่วน5เศษ4ส่วน5มากกว่าตัวตั้งมากกว่าเศษ3ส่วน5จริงมากกว่าตัวบวกมากกว่าเศษ1ส่วน5จริงถูกต้องครับสมเหตุสมผลครับเราก็ตอบเลยครับตอบเศษ4ส่วน5กิโลกรัม เขียนแค่นี้นะครับเขียนแค่นี้นะครับเหมือนกับที่ครูสอนไปในคาบที่แล้วมาคาบที่ผ่านมานะครับนักเรียนก็ได้ฝึกทำมาเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราฝึกทำกันให้ชำนาญนะครับกับข้อต่อไปเลย ข้อ 2 แม่มีนมสดอยู่เศษ8ส่วน10ลิตรให้ลูกดื่มไปเศษ2ส่วน10ลิตรแม่เหลือนมสดอยู่กี่ลิตร ข้อนี้ง่ายมากเลยนะครับโจทย์สั้นๆนะครับข้อมูลก็ให้มากระชับชัดเจนมีนมสดนะครับแล้วก็ดื่มไปถามหาส่วนที่เหลืออยู่แน่นอนว่าต้องลบกันนักเรียนเขียนได้เลยนะครับ ตอนแรกมีนมอยู่เศษ8ส่วน10ลิตรให้ลูกดื่มไปนะครับก็จะลดลงเอาลบออกไปนะครับเศษ2ส่วน10ลิตรนะครับเราต้องทำการลบเขียนประโยคสัญลักษณ์ไว้ก่อนนะครับแล้วแสดงวิธีทำครับวิธีทำเริ่มที่อะไรนะ เริ่มที่สิ่งที่โจทย์ให้มานะครับแม่ มีนม สด8ส่วน10ลิตร นะครับให้ลูกดื่มนะครับ ให้ลูกดื่มไป เศษ2ส่วน10ลิตร นะครับ แม่เหลือนมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์อยากได้คือแม่เหลือนมสดอยู่เท่าไหร่ตอนที่เราแสดงวิธีทำเราต้องเขียนคำว่าดังนั้นด้วยนะครับ ดังนั้นด้วย ดังนั้นนะครับ แม่ เหลือนมนะครับเหลือนมสด เอามาลบกันนะครับเหมือนกับประโยคสัญลักษณ์ก็เศษ8ส่วน10ลบเศษ2ส่วน10ลบได้เลยส่วนเท่ากันแล้วนะครับส่วนเป็น10 8ลบ2เหลือ6นะครับ เศษ6ส่วน10ลิตร ได้คำตอบเรียบร้อยวิเคราะห์คำตอบต่อเลย คำตอบนะครับเศษ6ส่วน10ลิตรเกิดจากการลบนะครับเราเขียนเครื่องหมายลบชัดเจนเพราะฉะนั้นนะครับ คำตอบต้องน้อยกว่าตัวตั้งนะครับเศษ8เศษ6ส่วน8นะเศษ6ส่วน10นะครับเศษ6ส่วน10ลิตรเนี่ยน้อยกว่าเศษ8ส่วน10ลิตรคำตอบน้อยกว่าตัวตั้งสมเหตุสมผลเราก็ตอบอีกครั้งหนึ่งนะครับเติมลงไปในช่องตอบ ตอบเศษ6ส่วน10ลิตร นะครับก่อนตอบนะครับก่อนตอบครูอยากให้พวกเราทุกคนนะครับให้นักเรียนทุกคนนะ ตรวจสอบคำตอบก่อนว่าสมเหตุสมผลไหมแล้วค่อยตอบนะครับเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดตรวจสอบคำตอบทีหลังแล้วเอ๊ะมันไม่สมเหตุสมผลนักเรียนต้องกลับไปแก้นักเรียนก็จะได้แก้เยอะถูกไหมครับแต่ถ้าตรวจสอบก่อนนะครับโอเคไม่สมเหตุสมผลเราแก้ก็ได้แก้นิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนี้เป็นเทคนิคนึงนะครับที่นักเรียนเอาไปใช้ได้คือก่อนที่นักเรียนจะเขียนตอบนะครับก่อนที่จะสรุปนักเรียนได้คำตอบมาแล้วตรวจสอบก่อนนะครับก่อนที่ไปเขียนตอบจะช่วยให้เราทำงานน้อยลงในกรณีที่เราเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ ไปที่ข้อ3เลยนะครับไปที่ข้อ3สาธิตใช้เวลาทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ เศษ3ส่วน4ชั่วโมง วิชาวิทยาศาสตร์เศษ2ส่วน4ชั่วโมง วันนี้สาธิตมีการบ้าน2วิชานะครับพอเวลาสาธิตทำการบ้านสาธิตก็ใช้เวลาทำการบ้านอย่างที่โจทย์ให้มาเลยนะครับสาธิตใช้เวลาทำการบ้าน2วิชาต่างกันเท่าไหร่ ตรงคำถามนี้ถามว่าต่างกันเท่าไหร่ คำนี้แปลว่าให้นักเรียนเอา ข้อมูลนะครับเอาตัวเลขมาทำไมกันครับ เอามาลบกันนะครับนักเรียนก็ เอา วิชาที่ใช้เวลาเยอะกว่าตั้งนะครับลบด้วยวิชาที่ใช้เวลาน้อยกว่า จำได้ไหมครับอันไหนมากกว่าน้อยกว่าตัวส่วนเท่ากันดูเศษเลยเศษมากก็มีค่ามากเศษน้อยก็มีค่าน้อยเอาตัวเศษมากตั้งลบด้วยตัวเศษน้อยกว่า นะครับประโยคสัญลักษณ์เราเขียนเท่ากับสี่เหลี่ยมไว้ก็พอนะครับ แล้วเราก็แสดงวิธีทำต่อด้วยการเขียนว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะครับโจทย์บอกว่าสาธิต นะครับสาธิต ใช้เวลา ทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ ทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ เศษ3/4ชั่วโมง นะครับ ใช้เวลาทำการบ้านวิชา วิทยาศาสตร์ ประโยคด้านหน้าเหมือนกันเนาะเราละไว้ละส่วนด้านหน้าไว้ในฐานที่เข้าใจได้นะครับว่ามันคือสิ่งเดียวกันนะครับส่วนที่ต่างกันเราเขียนต่อท้ายให้มันตรงกันเราก็จะรู้ว่าด้านหน้าเนี่ยคือสาธิตใช้เวลาทำการบ้านเหมือนกันแต่เปลี่ยนเป็นวิชาวิทยาศาสตร์เนาะนะครับเศษ2/4ชั่วโมง เศษ2/4ชั่วโมง นะครับ แล้วนะครับได้ข้อมูลที่โจทย์ให้มาแล้วโจทย์ให้2อย่างนี้มานะครับสิ่งที่โจทย์ถามก็คือใช้เวลาต่างกันเท่าไหร่เราก็ดังนั้นครับแล้วก็แสดงวิธีคิดออกมา ดังนั้นครับ ใช้เวลานะครับ ใช้เวลาต่างกัน ก็เอามาลบกันเนาะเหมือนประโยคสัญลักษณ์เลยเนาะนะครับ เศษ3/4ลบเศษ2/4ตัวส่วนเท่ากันอยู่แล้วลบกันได้เลยครับ3ลบ2เหลือ1ก็ตอบเศษ1/4ชั่วโมง อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทวนด้วยนะครับว่าพอเราได้คำตอบแล้วก่อนจะไปเขียนตอบนักเรียนเช็คความสมเหตุสมผลด้วยว่าคำตอบที่ได้สมเหตุสมผลไหมนะครับคำตอบเศษ1/4เกิดจากการบวกหรือการลบ เกิดจากการลบการลบคำตอบต้องมีค่าน้อยกว่าตัวตั้งนะครับเพราะฉะนั้นเศษ1/4น้อยกว่าตัวตั้งคือเศษ3/4สมเหตุสมผลนักเรียนก็ตอบเลยนะครับตอบเศษ1/4ชั่วโมง เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ฝึกทำมาหลายๆคาบแล้วนะครับนักเรียนก็มาฝึกทำพร้อมกับครูอีกรู้สึกชำนาญขึ้นไหมครับกับการแก้โจทย์ปัญหาเศษส่วนนะครับ ข้อ4ครับ พ่อวิ่งออกกำลังกายเศษ6/12ชั่วโมง เดินอีกเศษ3/12ชั่วโมงสังเกตไหมครับเวลาเราไปวิ่งออกกำลังกายเราต้องวิ่งอย่างเดียวเลยไหมวิ่งอย่างเดียวก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีนะครับเราก็ต้องมีออกกำลังกายในส่วนที่หนักแล้วก็ส่วนที่เบาใช่ไหมนะครับมีการ warm up มีการ cool down ใช่ไหมครับนี่เหมือนกันครับถ้าคุณพ่อไปวิ่งออกกำลังกายนะครับเศษ6/12ชั่วโมงแล้วคุณพ่อก็เดินเบาๆต่ออีกเศษ3/12ชั่วโมง ถามว่าคุณพ่อเนี่ยใช้เวลาออกกำลังกายทั้งหมดเท่าไหร่เราเจอคำนี้อีกแล้วนะครับคำว่าทั้งหมดเท่าไหร่ คำนี้สื่อถึงคำสั่งที่บอกให้เราบวกหรือลบกันครับ บวกกันนะครับเราก็เอาเวลาที่พ่อวิ่งเนี่ยนะครับเศษ6/12ชั่วโมง บวกกับเวลาที่พ่อเดินอีกเศษ3/12ชั่วโมงมาบวกกัน เราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ครับเศษ6/12บวกเศษ3/12เท่ากับสี่เหลี่ยมไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาแสดงวิธีทำเหมือนเดิมเลย โจทย์ให้มาครับโจทย์บอกว่า พ่อวิ่งออกกำลังกาย เศษ6ส่วน12ชั่วโมง นะครับแล้วก็เดินอีกนะครับพ่อก็เดินต่ออีกนะครับเดินอีกเศษ3ส่วน12ชั่วโมง ดังนั้นนะครับแสดงวิธีคิดออกมาว่าเราทำอะไรต่อครับ ดังนั้นเราก็ทำตามการแก้ปัญหาของโจทย์ข้อนี้นะครับ ใช้เวลาทั้งหมดนะครับพ่อใช้เวลา ทั้งหมดนะครับ เศษ6ส่วน12บวกเศษ3ส่วน12เท่ากับนะตรงนี้นะครับเราก็แสดงวิธีคิดออกมาเลย6บวก3ได้9บวกได้เลยเพราะส่วนเท่ากันส่วนเป็น12เท่ากันก็9ส่วน12ชั่วโมง นะครับ อย่าลืมก่อนตอบ ตรวจสอบด้วยว่าคำตอบสมเหตุสมผลไหม9ส่วน12เกิดจากการบวกนะครับเห็นไหมครับเกิดจากการบวกเพราะฉะนั้นคำตอบต้องมากกว่าทั้งตัวตั้งและตัวบวก เศษ9ส่วน12มากกว่าเศษ6ส่วน12มากกว่าเศษ3ส่วน12สมเหตุสมผลตอบเลย เศษ9ส่วน12ชั่วโมง นะครับ ง่ายๆเลยนะครับเราก็ฝึกทำอย่างนี้ได้เลยนะครับสามารถไปฝึกทำทั้งในหนังสือเรียนนะครับแล้วก็แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .3 ของอักษรนะครับมีอีกมากมายหลายข้อนะครับนักเรียนไปฝึกทำให้ชำนาญ นะครับผมคราวนี้นะครับหลังจากหลายๆข้อนะครับครูอยากให้นักเรียนไปฝึกทำนะครับว่าแต่ละข้อเนี่ยนะครับนักเรียนก็จะได้คิดว่าทำยังไงนะครับได้คำตอบเท่าไหร่นะครับนักเรียนก็ฝึกทำเยอะๆนักเรียนก็จะเก่งขึ้นนะครับแล้วคราวนี้นะครับพอเราทำโจทย์ปัญหาไปเยอะๆนะครับโจทย์ปัญหานี่แหละคือคณิตศาสตร์ที่เชื่อมโยงสู่ชีวิตประจำวันของนักเรียน นะครับนักเรียนเรียนคณิตศาสตร์ไปทำไมนะครับสิ่งที่เรียนไปก็คือเรียนไปเพื่อไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนะครับชีวิตประจำวันเราเจอสิ่งที่เป็นจำนวนมากมายเลยนะครับเพราะฉะนั้นพอเราไปเจอในชีวิตประจำวันนะครับมันมักจะอยู่ในรูปของโจทย์ปัญหานะครับเราไม่ค่อยเจออะไรที่มาเป็นตัวเลขแล้วบอกเรามาเลยชัดเจนว่าเราต้องบวกหรือต้องลบใช่ไหมนะครับยกตัวอย่างนะครับในชีวิตประจำวันของ ใครสักคนหนึ่ง ใครสักคนหนึ่งในนี้นะครับคือพ่อนั่นเองนะครับสมมุติว่าคุณพ่อเป็นเกษตรกรนะครับชีวิตประจำวันของคุณพ่อคือคุณพ่อก็ต้องปลูกพืชผักหลายๆชนิดถูกไหมครับเกษตรกรปลูกพืชผักหลายๆชนิดย่อมดีกว่าปลูกชนิดเดียวจริงไหมครับเพราะฉะนั้นพ่อคนนี้นะครับมีที่ดินแปลงหนึ่ง ต้องการปลูกผัก3ชนิด โดยปลูกผักกาดขาวเศษ2ส่วน5ของที่ดินทั้งหมด อ่านมาถึงตรงนี้นะครับอ่านมาถึงตรงนี้นะครับนักเรียนอ่านมาถึงตรงนี้นักเรียนจะเห็นว่าแสดงว่าคุณพ่อเนี่ยแบ่งที่ดินออกเป็น5ส่วนนะครับคุณพ่อแบ่งที่ดินออกเป็น5ส่วนนักเรียนสามารถ บอกพื้นที่ของที่ดินนะครับด้วยเศษส่วนเป็นส่วน 5 ได้เลยนะครับเห็นรูปที่ดินไหมพอดีคุณพ่อยืนบังอยู่นักเรียนจะเห็นว่ามี5ส่วนพอดีเลยแต่ละส่วนเป็น1แปลง1แปลงพอดีเลยคุณพ่อยืนบังอยู่พอดีนะครับคราวนี้ คุณพ่อเนี่ยปลูกผักกาดขาวไปเศษ2ส่วน5ของที่ดินทั้งหมด ไปต่อนะครับปลูกคะน้าอีกเศษ2ส่วน5ของที่ดินทั้งหมด ส่วนที่เหลือครับคุณพ่อต้องการปลูกผักบุ้ง แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ปลูกแค่ต้องการปลูกเห็นไหมครับคุณพ่อต้องการปลูกผักบุ้ง ที่ดินที่เหลือพ่อจะปลูกผักบุ้งเนี่ยคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ของที่ดินทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นในชีวิตประจำวันเรามักจะเจออะไรที่เป็นสถานการณ์แบบนี้นะครับเราก็ต้องมาประยุกต์ให้มันเป็นโจทย์ปัญหาแล้วแก้ปัญหาด้วยคณิตศาสตร์ได้เลยนะครับโอเค วิธีทำนะครับวิธีทำครับ นักเรียนก็เขียนสิ่งที่เป็นตัวตั้งนะครับตัวตั้งก็คือที่ดินทั้งหมดใช่ไหมครับที่ดินทั้งหมด1แปลง นะครับที่ดินทั้งหมดนะครับ มี นะครับ1แปลงนะครับเราต้องการเอาไปลบเกษตรส่วนที่เป็นส่วน5ทั้งหมดเศษส่วนจะลบกันได้จะบวกกันได้ต้องมีตัวส่วนเท่ากันเพราะฉะนั้นนะครับนักเรียนก็ต้องเลือกใช้ในรูปแบบของเศษส่วน1นะแอบเขียนนิดนึง1เนี่ยเท่ากับเศษส่วนอะไรก็ได้แต่ตัวเศษกับตัวส่วนต้องเท่ากันนะครับอยากให้เป็นส่วน5ก็ต้องเท่ากับเศษ5ส่วน5แบบนี้นะครับอยากให้เป็นส่วน3ก็เศษ3ส่วน3ก็ได้ครับเท่ากับ1อยู่แล้วเพราะฉะนั้นครูก็ขอเขียนเป็นคุณพ่อเนี่ยมีที่ดินนะครับเศษ5ส่วน5แปลงนะครับ เศษ5ส่วน5แปลง นะครับปลูกผักกาดขาวนะครับไปนะครับปลูกผักกาดขาวไป นะครับ เศษ2ส่วน5แปลงนะครับ ปลูกอะไรไปอีกครับปลูกคะน้านะครับปลูกคะน้า ไปอีกนะครับ เศษ2ส่วน5แปลงนะครับพ่อเหลือที่ดินเท่าไหร่ครับ ดังนั้นครับพ่อเหลือที่ดินนะครับ พ่อเหลือที่ดินนะครับ ก็เอาทั้งหมดครับเศษ5ส่วน5ลบด้วยเศษ2ส่วน5ต่อเนื่องกันไปได้เลยนะครับลบเศษ2ส่วน5อีกได้เลยอย่างนี้ได้เลยนะครับเศษส่วนนะครับถ้าตัวส่วนเท่ากันบวกกันลบกันได้เลยนะครับเหมือนจำนวนเราสามารถลบต่อเนื่องกันได้เลยนะครับ ลบเฉพาะตัวเศษใช่ไหมครับนักเรียน ลบเฉพาะตัวเศษนะครับ5ลบ2เหลือ3เอาเฉพาะ5ลบ2นะครับ5ลบ2เหลือ3ใช่ไหมนะครับพอเหลือ3เสร็จแล้วนะครับเราไปลบ2อีกทีก็จะเหลือเศษ1ส่วน5แปลง ตามโจทย์บอกว่าส่วนที่เหลือเนี่ยพ่อจะนำไปปลูกผักบุ้งนะครับก็จะรู้ทันทีว่าพ่อปลูกผักบุ้งเท่าไหร่ครับพ่อปลูกผักบุ้ง พ่อปลูกผักบุ้งนะครับ ครูขอลบตรงนี้แป๊บหนึ่งครูเขียนผิดนะครับพ่อก็จะนำที่ดินที่เหลือนี้ไปปลูกผักบุ้งนะครับ พ่อปลูกผักบุ้งนะครับ ผักบุ้ง นะครับเศษ1/5แปลงซึ่งก็คือโจทย์ถามว่าพ่อใช้ที่ดินปลูกผักบุ้งคิดเป็นเศษส่วนเท่าใดของที่ดินทั้งหมดนะครับก็คือเศษ1/5แปลงเนี่ยก็คือเศษ1/5ของ ที่ดิน ทั้งหมดได้เลย นะครับก็สามารถนำตรงนี้ไปตอบได้เลยนะครับนักเรียนอาจจะเขียนตอบอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับตอบพ่อปลูกผักบุ้ง นะครับปลูกผักบุ้งนะครับ คิดเป็นเศษ1/5ของที่ดินทั้งหมดนั่นเอง นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเราสามารถเจอเศษส่วนในชีวิตประจำวันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับถ้าครูถามต่อครับโจทย์ข้อเดิมนี้ครูขอดัดแปลงคำถามนิดนึงครูถามต่อว่าแล้วพ่อปลูกอะไรน้อยที่สุดก็จะเป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนที่เราเจอในชีวิตประจำวันใช่ไหมครับพ่อปลูกอะไรบ้างครับเมื่อกี้เราคิดมาแล้วคือพ่อปลูกผักกาดขาว ผักกาดขาวเนี่ยเศษ2/5แปลงหรือเศษ2/5ของที่ดินทั้งหมดนะครับอะไรอีกครับ ผักคะน้าปลูกคะน้าครับปลูกคะน้าอีกเศษ2/5แปลงนะครับแล้วก็ปลูกผักบุ้งนะครับปลูกผักบุ้ง ปลูกผักบุ้งอีกเศษ1/5แปลงอันไหนน้อยที่สุดครับเศษส่วนถ้าตัวส่วนเท่ากันดูตัวเศษได้เลยเศษใครมากก็จะมากเศษใครน้อยก็จะน้อยผักบุ้งน้อยที่สุดก็สามารถตอบได้นะครับนี่คือเศษส่วนที่นักเรียนได้เจอแล้วก็มักจะได้เจอแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับอยากให้นักเรียนกลับไปฝึกเศษส่วนหลังจากที่เราเรียนจบบทนี้นะครับคาบนี้เราเรียนจบทุกเรื่องของเศษส่วนแล้วนักเรียนก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับเอาไปแก้ปัญหาได้นักเรียนอยากทำโจทย์ได้เยอะๆนักเรียนก็ฝึกทำโจทย์เยอะๆครับครูฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับคาบนี้เจอกันคาบหน้าครับผมสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education